ลงจอ on air ไปได้เพียง2ตอนก็เรียกเสียงตอบรับได้เป็นอย่างดีสำหรับบทบาทที่น่ารักน่ารักของบิวตี้สาวไฮโซเอาแต่ใจในละครเล่ห์นางฟ้าที่ได้สาววิววรรณรทมารับบทแสดงงานนี้ character ของสาวบิวตี้จะเป็นอย่างไรไปฟังจากสาววิวกันเลยค่ะ
เป็นบิวตี้นะคะที่อย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วบิวตี้ลันลลิตค่ะ มีความสวยงามเป็นสาระนะคะนางไม่เคยสนใจเรื่องอื่นเลยก็สนใจเรื่องความงามอย่างเดียวแล้วก็เป็นคนที่เพียบพร้อมมากบ้านรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่า มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นว่ารู้สึกว่าจะมีคนเนี่ยมาแย่งบริษัทเรามาทรยศหักหลังจากคนที่เรารักเองเราก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วบริษัทพ่อเราสร้างมาก็เลยต้องมาลงมือดูแลบริหารบริษัทเราเอง
เนื่องจากเป็นสาวที่ทั้งขี้วีนขี้เหวี่ยงแถมเอาแต่ใจทำให้คนรอบข้างของบิวตี้สวมหน้ากากเข้าหาเธอเมื่อคุณแม่ของบิวตี้ที่อยู่บนสวรรค์รู้จึงหาวิธีช่วยเหลือบิวตี้โดนสาปให้กลายเป็นนกเพื่อดัดนิสัยลูกสาวของตนเองซึ่งเรื่องนี้สาววิวต้องมารับบทเป็นนกจะยากง่ายขนาดไหนไปฟังจากสาววิวกันค่ะ
บทนกยากไหมคือมันต้องใช้พลังมากกว่าหรือว่ามันไม่ยากแต่ว่ามันต้องเตรียมตัวเยอะแบบ ฟิตต้องนอนเยอะเพราะนกเนี่ยแบบ alert ยิ่งกว่าตัววิวค่ะแบบกระโดดไปมาตีปีกมีแบบบิน ลงมาอย่างนี้ด้วยนะมีบินขึ้นมีบินลงมีแบบเกาะต้นไม้มีวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วโทนของเรื่องมันเป็นแบบแนว romantic comedy แฟนตาซีด้วยก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบความสนุกสนานโทนอารมณ์ดีของแบบตัวละครทุกๆตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้พลังเต็มที่ในการมีใส่สอดแทรกมุกตลกให้ฮาแต่ว่าก็มีดราม่าให้ได้เห็นคือเรียกว่าเรื่องนี้ครบรสมาก
ติดตามชมความน่ารักของสาวบิวตี้และร่วมให้กำลังใจกับสาววิวในบทบาทใหม่ของเธอได้ในละครเล่ห์นางฟ้าทุกวันจันทร์และอังคารเวลา 20:25 น.ทางช่อง 5 ห้ามพลาดค่ะ